นครนายก
เราจะไปนั่งโบ๊ทกันแล้วนะ ใครชอบนั่งโบ๊ทยกมือ
ไม่มี
ไป ไม่ไม่ไม่นี่
ตอนนี้นะคะทุกคน พิธีกรของเราไม่ไหวแล้ว เอาหาดโผล่หน้ามาให้ทุกคนดูสิ
ใช่ค่ะแล้วอีกเยอะมาก
ไม่เป็นไรขี่คอแล้ว โอ้ยทางฉันยาวไกลดู
ใช่
ดูที่เราลงมานะคะ
กำลังกายอยาก
อ่ะป้าน้ำป้าน้ำจะถึงแล้วครับทุกคน ทุกคน
ลองก่อนเราค่อยกลับมาได้ไหม
ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย เราจะถึงแล้ว
มามาไม่อยากเลย
โหยน้ำใสนะเนี่ย ดูดิ
นั่งรถข้างล่างอีกได้ไหม
น้ำใส ก็นั่งนั่งแค่นี้ไง โอ้ย โอ้ย
วางวางขวดน้ำเลยบูมวางขวดน้ำไหม
ไอ้ยะ
ต้องรูดไหม
คนแน่นเลย
รูดซิปเหรอ รูดซิปมันจะร้อนนะ
เย้
รูดซิปเหรอ
เราไปไหนก่อนครับ
รูดซิปมันจะร้อนนะ
ไม่ไม่ก็เรา ก็ติดแค่นี้พอ
ไปสองที่ ค่ะ
เร็ว
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเค
ไปเลย
ไปเลย
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวเลย
<laughs> เจ๊เบลเขาไปยืนสวยอยู่ตรงนั้นคนเดียว
หยุดหยุด
นี่ไงผีเสื้อเต็มเลย
พ่อ
สวยมากเลย
เออ
เหมือนอยู่ที่
เหมือนอยู่นิวซีแลนด์
เดี๋ยวเราจะวิ่งลงไปนะไปวิ่งลงไปกับมาม่าป่ะ
ไม่มี
ไป one two three วิ่ง
Go
มามา
หืม
แต่ว่าโคเคยเห็นนะ
เออ
ถ้ามาหน้าหนาวคงดีอ่ะ
หน้าฝนก็พอมั้ง
เอาจ้า
ใช่แต่ถ้ามาหน้าฝน
ไปแม่น้ำตก
พอน้ำพอน้ำขึ้นเยอะอ่ะ
โอ้น้ำตก
หินพวกนี้นะ
อันนี้เขาเรียกว่าทางน้ำ
น้ำตก
ล่องแก่งก็ล่องเงี้ย
ล่องแก่งฉันว่าน้ำไม่แรงเท่านี้นะ
น้ำดูไม่ใสเลยอ่ะ
อันนี้น้ำมาจากที่ไหนนะเมื่อกี้ที่เขาบอก
น้ำไม่ใสเพราะว่ามันมันขุ่นเพราะมันดินมันเยอะไง
อยากลงไปเล่นอ่ะ
ถ้าถ้าแนทน้ำสูงใช่ไหมมันก็เลาะหญ้าเลาะหินน่ะน้ำจะใส เหมือนเครื่องกรองน้ำอ่ะ
มันมาจากที่ไหนนะน้ำตกอะไรนะวังตะไคร้เอาเหวนรก
เขียวนรก เขาใหญ่
มามา
มา
เอามา
เราเดินไปเรื่อย
อ่าไปขึ้น
ทีละคนลูก
อย่าเลอะเสื้อนะลูก
แกต้องมาขึ้นถ่ายข้างบน
สวยหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนไป
อ่าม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 า
เน่มาเน่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ไม่เอามือจับไม่เอามือจับไม่ต้องเอามือจับ
เน่มา
เอ้าดีดี
คือขาขึ้นอ่ะง่ายกว่าขาลงนะเว้ยลูก ไปป้าน้ำ โอ้ โห ข้างบนดีมาก
สวยมาก
เขาช่องลมค่ะ
แป๊บนึงนะนี่
เรา
ไปทางนี้
จุบน้ำนะ
โอ้ใช่ระวังตกน้ำนะ
มนะ จูจบ จูจบปุ๊บทำไง
ฮะ
จูจบปุ๊บทำไง
เอาเดี๋ยวมาก็รีบลงไปช่วยเนเน่ไงคะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยร้อน
เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยเหรอ
เออเอาไปเอาเหงื่อมาชุบหน้าสิ
เอาเหงื่อมาชุบหน้า
โอ้ยเน่เก่งมากเลย
เนเน่ไหวไหม
ไหวไหมสู้ไม่สู้
ไปเอ้ยรอให้พี่เขาก่อน
อ่า
เป็นไงบ้างคะ
น้ำเย็นมาก
เอาน้ำมาล้างหน้าดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเลย
โอ๊ย
อ่า
สนุกไหม น้ำเย็นไหมแม่
น้ำเย็นแค่ไหนบอกคุณผู้ชมสิ
น้ำเย็นแค่ไหน เย็นเจี๊ยบป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารองเท้ามาล้างด้วยดีกว่า
อ่า
เอาวางขอรองเท้ามาล้าง
ระวังเดี๋ยวปิวนะ เป็นไงบ้างคะ
ปลาเหรอคะ ปลาไม่มีเหรอเห็นตรงนั้นตัวอะไรไม่รู้ แมลงเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
อยู่นี่นะ
ระวังลื่นนะลูก
เรื่องจริงๆว่ะ
แต่วิวดีมากเลยอ่ะ
เออ สวยอ่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อสีดำ
ผีเสื้อเห็นผีเสื้อเปล่าผีเสื้อ
เผื่อมันจะมาเกาะเรา พี่บูม หายพี่บูมต่อไปดิ
พี่ภูมิพี่ภูมิรองเท้าจม มันเป็นโคลนอ่ะรองเท้ามันจม
ดูดูบันไดที่เราต้องเดินขึ้นไปทุกคน บันได นู่น
ปีนขึ้นไปไหมล่ะ
ไป
มีเรือมาใหม่ คนมาขึ้นเรือใหม่
ไป ขึ้น
โอ้โหดูมันวิ่งอ่ะ ก็หมดแรงอ่ะ
ป๊าป๊า รู้สึกยังไงบ้างครับ
สักสิบขั้นนี้
ป้าน้ำ I need your help
ไม่ต้องเดินลงมาหรอกอยู่นั่นแหละ
เบเน่แบบไปลดน้ำหนักมานะเขาหน้า
ดูพี่หมาก
หัวใจอะทะลุออกมาแล้วนะ
โอ้ยพี่หมากเป็นไงครับพี่หมาก
ที่ออกกำลังกายมา
ผัดสอง ไปผัดสอง ลุยฉัน ไปถึงข้างบนกันหมดแล้ว น้าไม่ได้ให้ใครอุ้มเหรอ
ไม่ใช่หน้าเดินขึ้นมาเอง
เดินขึ้นมาเองเลยเหรอ
ยอดอ่ะ
เดี๋ยวนะลงไปช่วยมาสิ
เออไปช่วยมาสี
อย่าให้มาสี
อยากให้เป็นภาระมาสีนะ
อย่าให้มาสีอุ้มไม่ไหวนะลูก
มา เดี๋ยวนะลงไปช่วย
เออ อ่าไปช่วยมาแล้ว มาเหนื่อยมาเหนื่อย
ไม่ใช่หน้าโลมา
พักพักพัก
เป็นลมหงายหลังลงไปนะ
ดูคนหิว คนหิว
คนหิวอะไรคนหิวไม่ได้ออกแรง
หิวไหม หิวยัง
เย้
เย้
ไม่เหนื่อยเลย